สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชม แต่วันนี้ผมจะมา แนะนำ คือมาแบ่งปัน เพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับ ผมจะมาทำ วิธี ทำ ยาไล่ยุงครับยาไล่ยุงหรือยาขับไล่ยุง นี่ผมผมก็ไปดูเขามานะครับพอดีมาลองมาทำดูมันได้ผลครับพี่น้อง ก็ไม่ไม่มีอะไรมากไม่ต้องไปลาม่าผมนะครับผมลองลองดูแล้วคือมันได้ผลนะครับ หาตัดภาชนะแบบนี้ครับเป็นขวดเป็นอะไรก็ได้พลาสติกประมาณนี้นะครับ ใช้มะนาวครับ มะนาวสองลูกหรือลูกหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นมะกรูดก็ได้นะครับมะกรูดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสบู่ สบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ที่เศษเศษแล้วก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเอาก้อนเต็มๆน้ำตาลน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายขาวเรานี่แหละ น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า นี่ครับตัวสำคัญคือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง เน้นเลยครับต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมใช้ไปเหลือไม่มากเท่าไหร่ครับแอลกอฮอล์อย่างดีครับ อันดับแรกครับ ปาดมะนาวครับ ผ่าครึ่งไปเลยครับจะผ่าท่าไหนก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกครับ บีบให้น้ำออกหน่อยหนึ่งทั้งน้ำทั้งเม็ดนะครับ ครับไป แล้วก็ สบู่ เห็นไหมครับเห็นไหม สบู่หั่นเป็นชิ้น ชิ้นชิ้นพอประมาณนะครับ นะครับ ครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าผมลองใช้มาแล้วนะครับ ไปวางไว้ตามมุมห้องน้ำมุมห้องนอนหรือมุมโต๊ะนั่งเล่นโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเติมน้ำไปหน่อยครับเพราะว่า จะใช้แอลกอฮอล์ทีเดียวมันก็คงเยอะเกินครับ ครับประมาณนี้ครับให้มันท่วมหน่อยนึงนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลลงไปสัก หนึ่งช้อน ครับ ช้อนนิดๆก็ได้ครับครับ แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ หรือจะเป็นเหล้าขาวก็ได้นะครับแต่ผมใช้แอลกอฮอล์ ครับใส่ลงไปเลยครับเทไปกะด้วยตา นี่ครับประมาณช้อนหนึ่งก็ได้ครับประมาณนี้ครับ คนๆให้มันเข้ากันหน่อยครับ นะครับพี่น้อง มันจะออกน้ำขุ่นๆนะครับประมาณนี้ครับ กินจะไม่มีครับ จะได้กินมะนาวครับ ทำประมาณนี้ครับ ก็ทำหลายๆอันก็ไปวางตามห้องนอนห้องน้ำนั่งโต๊ะใต้โต๊ะนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ครับได้เดี๋ยวนี้ผมจะไปวางในห้องน้ำครับพี่น้อง เพราะผมวางในห้องนอนแล้ว รู้สึกว่ายุงไม่ค่อยมีครับมีก็มีน้อยครับไม่ใช่ว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ได้ผลครับ คือไล่ยุงไปจริงๆครับเนี่ยครับ เราก็คอยดู ถ้าน้ำมันแห้งเราก็คอยเติมน้ำใส่ แล้วก็เติม น้ำตาลที่หลังได้ครับพี่น้อง เอาครับลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาแบ่งปันครับ หลายๆท่านก็ อาจจะเคยลองใช้แล้ว หลายท่านก็ยังไม่ลองลองไปทำดูครับ ได้ผลจริงๆครับ ยุงหนีครับยุงหนีแล้วสำคัญคือกลิ่นไม่เหม็นแล้วลงทุนไม่เยอะครับ ไม่ต้องลามาผมครับนี่คือผมลองใช้มาแล้วได้ผลจริงๆครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่ลองก็อย่าเพิ่งว่าผมลองไปทำดูก่อนครับ แต่สำหรับที่ผมบ้านผมน่ะใช้ได้ผลจริงๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ด่าได้ครับแต่อย่าด่าแรงครับด่าในใจครับพี่น้อง ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ